แต่ละมื้อแต่ละวันนี่หาพากันหาหยังกิน
หาแล้วอยู่น้ำคอยไปยังก็อยู่น้ำคอยผัวบ่ได้หา
อ้าวผัวเป็นหยังคือบ่หา
อืมอืม
บ่หาแล้วเนาะคนกินอันนั้นน่ะมันไปนะ
อ๋อ
อืม
คนเล่นคนกินนะ
อ๋อ
พอง่ายๆคือผัวบ่สนใจ
บ่สนใจนะเฮ็ดเวียกคอยก็เฮ็ดเพรียวคอยอยู่ในเฮือนคอยนี่ก็
บ่สนใจนำลูก
อืมแบบว่าคนติดอันนั้นแหละมันแบบ
มันบ่ได้ชนกับลูกและเมีย
บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
บ่
อืมมีแต่ทางลูกทางเมียนี่เนี่ยเห็นเนาะ
เฮ็ดกับลูกคอยนี่แหละ
อืม
เราบ่สนใจ
ยันว่าบ่มีแหละให้มาบ่ได้กิน
บ่เราบ่ได้ให้
บ่ได้ให้เนาะ
อืมเพิ่นบ่ให้เนาะ
บ่ได้ให้บ่ได้ตีดอก
แต่ว่าอยู่ไผอยู่มัน
อยู่ไผอยู่มัน
ค่ำมาแล้วยังเห็นหน้า
แม่น
อ๋อ ยันว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ไปตามประชาเพิ่นนั่นแหละ บ่ได้ฮู้จักประชังได้น้องเอ้ย
เพิ่นน่ะบ่
เราเป็นบ้าแล้วเราหัวเราอยู่ก็
อยู่ผู้เดียวก็หัว
อืม
อยู่ผู้เดียวก็หัวหมดคืนเราหัว
อ้าวเจ้าบ่ย้านบ่
ย่านคือกันแล้วเฮ็ดอะไร เฮาก็ระวังเบิ่งนี่แหละ
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าจะเป็นทางต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอน Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอน Studio อีกแล้วพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้บ่าวแอนก็มีภารกิจอีกตามเคยได้เดินทางมา หมู่บ้านปลาไหลเมืองอาจ สะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะซึ่งบ่าวแอนก็บ่เคยเดินทางเข้ามาจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็พอดีว่าเดินทางผ่านแล้วก็ มียายคนหนึ่งเพิ่นว่าแนะนำให้บ่าวแอนมาถ่ายครอบครัวหนึ่งครอบครัว ที่ทุกข์ยากมีลูกหกคนเนาะพี่น้องบ่มีไร่มีนา อาศัยอยู่ เรือนของคนอื่นเรือนน้าบ่าวว่าง่ายก็ได้ ซึ่งมันว่าครอบครัวเพิ่นก็ พอมาเห็นแล้วก็ค่อนข้างจะ ทุกข์ยากพอสมควรนะพี่น้องเนาะซึ่งเอื้อยเพิ่นนี่บ่มีเรือนบ่มีชานเลยเนาะพี่น้อง อาศัยอยู่นำหมู่เนาะ ก็โอเคนะพี่น้องเพื่อเป็นการซักษาเสียเวลาเรื่องราวเป็นจังได บ่าวแอนก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พุ่นแหละ เข้าไปหาทางเพิ่นเบิ่งครอบครัวเฮือนซานเพิ่นว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะก็ซั่นก็เข้าไปเลยเนาะพี่น้อง นี่เด้เนาะพี่น้อง ครอบครัวเฮือนซานเพิ่นเนาะ มันสิบ่ล้มทับหัวตัวเองบ่นี่ คือว่าจังไดคือว่าค้ำไว้คักแท้นี่ นะ นี่ คือว่าค้ำไว้แท้อันนี้ อันนี้เพิ่นก็นั่งท่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ อ่า
โอเคเนาะจังได
อ่า สบายดีเอ้ย
สวัสดี
สบายดีบ่คำน้อยเบิดสุขสุขคน
สวัสดีลูก สวัสดี
อ๋อ
อย่ามาวิ่ง
เนาะสเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่บ้านปลาไหลเนาะบ่จ้อย ซึ่งทางเฮาก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะ
ครั้งแรกคือกัน
ครั้งแรกเพราะว่าขี่รถผ่านทาง อ่า ขี่รถผ่านทางมาเลย เห็นยายคนหนึ่งเนี่ยนำเอาอีหลายก็ไว้นี่
จับแม่น
<laughs>
เพิ่นแนะนำมาเนาะก็เลยอยากมาถ่ายลองเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
นี่ นี่
เป็นจังไดทางครอบครัวเอ้ย
โอ้ยบ่มีนี่แหละ
บ่มี
บ่มีมาหยังก็บ่มี น้อง
ให้หน้าก็มีอยู่บ่
มีอยู่ให้หน้านี่บ่หลาย
อืม อืมอืม
อืม
เฮ็ดหน้าก็น่าสิบชอบ
อ๋อ
ห้าสิบสอบ กลุ่มอยู่กลุ่มกินบ่
ข้าวหันเคยกุม สิบชอบบ่กุม
อ๋อลูก
ลูกหลายหกคน
ลูกหกคน
หกคน
ว้าลูกหกคน
ใหญ่หมดแต่บ่
ช่ำนี้แล้ว
หัวเพียงหัวนี้
โดย
ไปทางไหนเบิดแล้วซะ
ไปพุ่นอยู่เฮือนเขาในเช้า
อืม
ลูกหกคนก็จะเปลี่ยนมุมเนาะพี่น้องมันแดดเมื่อกี้นี่แดดไหล เนาะ
อยู่นี่
เอ้ยนี่เอ้ยเตี้ย อายุจักปีแล้วเอ้ย
เฮาบ่จัก
จัก
บ่จักอายุ
บ่จักอายุ
โอ้ผู้ผัวได้ซะ
และ
พวกเฮาบ่จักเจ้าอายุเราเท่าไรบ่จักเฮาบ่จัก
ผัวก็บ่จักคือกัน
เราฮู้จักแล้วแล้วเนาะค่อยบ่ฮู้
คนบ้านเดียวกันบ่
แล้วบ้านปงลิงมันได้บ้านไกลบ้านโฮแฮนมันได้ บ้านนาชวางจัดชันจะฮู้นะ ทางนั้นบ้านพวกเขา
มันคงลิง
เออ
ในลูกแต่ละคนอายุจักปีแล้วนี่นะ
ปง
บ่จักมันน่ะเลี้ยงซื่อๆนางก็เลี้ยงซื่อๆลูกค่ะ
อ้าว ลูกก็บ่จัก
บ่จัก
ลูกโกกหากับว่าอายุเท่าไหร่จ้ะวะหมดแล้วบ่สิบสาว
สิบแปดนี่แหละ
สิบแปด
อืม
อันนี้ผู้
สิบแปดปี
ผู้รองลงมาบ่หรือบ่แม่นหรือมีอีก
มีอีก
มีอีก แต่ผู้นี้ผู้ที่สาม
ผู้นั้นเป็นอ้ายผู้ตัวใหญ่หันตัวสิบแปดฮะสิบแปดปีฮะ
อืม
แจ๊กมีบ้างบ้าง
และนี่นะคนน้อยเลยสามคน น้อยสุดแม่นว่าสามคน
อืม แสดงว่า
สี่คนตัวหน่อยหันพุ่นอยู่พุ่น
ผู้ที่สี่เนาะอันนี้
บังกังนั่งดีๆลูกล่ะ
สี่คน
แสดงว่าลูกหลายอีหลีเนาะเอ้ย
โดย
แต่ละมื้อแต่ละวันนี่หาพากันหาหยังกิน
หาแล้วอยู่น้ำคอยไปยังก็อยู่น้ำคอยผัวบ่ได้หา
ผัวเป็นหยังคือบ่หา
อืมอืม
บ่หาแล้วเนาะคนกินอันนั้นน่ะมันไปนะ
อ๋อ
อืม
คนเล่นคนกินนะ
อ๋อ
พอง่ายคือผัวบ่สนใจ
บ่สนใจนะเฮ็ดเวียกคอยก็เฮ็ดเพรียวคอยอยู่ในเฮือนคอยนี่ก็
บ่สนใจนำลูก บ่สนใจนำลูกนำเต้าเลย
บ่จักลูกบ่จักเต้าเลยเพิ่นนั่น มีก็กินบ่มีแล้วก็อยู่
แบบว่าบ่ได้ให้บ่ได้ตีกันบ่ได้ทะเลาะกัน
บ่บ่ได้ตี
อ๋อ
บ่ได้ให้แล้วเราอยู่แต่ลาว
อ๋อ
มันบ่ได้ชนกับลูกและเมีย
แบบว่าคนติดนะนั่นแหละมันแบบ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
บ่
มีแต่ทางลูกทางเมียนี่เนี่ยเห็นเนาะ
เฮ็ดกับลูกค่อยนี่แหละ เราบ่สนใจ
ยันว่าบ่มีแหละให้มาบ่ได้กิน
บ่เราบ่ได้ให้
บ่ได้ให้เนาะ
อืมมันบ่ให้เนาะ
บ่ได้ให้บ่ได้ตีดอก
แต่ว่าอยู่ไผอยู่มัน
อยู่ไผอยู่มัน
ค่ำมาแล้วยังเห็นหน้า
แม่น
อย่ารับเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ว่า
ไปตามประชาเพิ่นนั่นแหละ บ่ได้ฮู้จักประชังได้น้องเอ้ย
เพิ่นน่ะบ่
เราเป็นบ้าแล้วเราหัวเราอยู่ก็
อยู่ผู้เดียวก็หัว
อืม
อยู่เพรียวก็หัวหมดคืนเราหัว
อ้าวเจ้าบ่ย้านบ่
ย่านคือกันแล้วเฮ็ดอะไร เฮาก็ระวังเบิ่งนี่แหละ
แนวว่าย้าน เรา คิดหยังมานี่ห่วย
หักหลายคนแล้วได้ตีเมียตีลูกเขาว่า
อ๋อ
หลายคนแล้ว
แต่เพิ่นเห็นบ่ได้ตี
บ่
คิดมาผู้เดียวก็หัว
คือ ครั้งเอื้อยก็เคยบอกอะเพิ่นเลิกบ่ซะ
บอกแล้วเราบ่พังนางเอ้ย
เนี่ย
บอกได้ก็บ่ฟัง
เออ
ญาติพี่น้องเพิ่นก็บอกบ่
บอกคือกันหมดนั่นแหละไผก็บอกมันบ่พัง
ก็เลยปล่อยตาม
ปล่อยตามใจมัน
เลย
ก็เลยเลยตามเลยเนาะ
มันตามเลย
และแต่ละมื้อพาลูกพาเต้ากินข้าวกับหยังลูกหลายปานนี้
หาหน่อไม้ขุดกระปู
หาหน่อไม้คนกระปูนี่
อืม
หาน้ำมันเพื่อกระปู
เพิ่นก็กินเนาะข้าวกับหยังกันน่ะ
กิน กินข้าวหันของบ่จักทิพย์
บ่ยาก
เสื้อผ้าหน้าแพรลูกนี่เอาเงินมาให้ซื้อ
บ่มีแล้ว
นุ่งของเก่าเขาบ่
นุ่งของเก่าเขาหมดได้นี่เลย
อ๋อ
ถ้วยสิตักกินก็บ่มีนางเอ้ยเฮาหั่น
อืม
บ่ห่มแพรตุ้มก็มึงแต่ของเพิ่นให้
อย่าอยากกันทำ
แถวบ้านนี่แหละให้อย่ากันลูก
อืม
นั่งดีๆลูกนั่งดี
ๆนี่แต่ไทบ้านเอาให้
นี่
แถวบ้านนี่แหละเขาให้มาแล้วเขาก็ให้
เพิ่นสงสารนี่บ่เอ้ย
จงจาน
อืม
เฮาบ่มีน่ะเพิ่นจงจาน
อืม เคยบ่พาลูกอุดอดอดเด็ก
อดค่อยค่อยๆผ่านไปแล้ว
อืมบอกพาลูกไปขอนะ
บ่มีข้าวก็เฮาก็อด ไปขอแถวบ้านแถวพุ่นละก่อน
จักมึงบ่ได้กินเอาถึงชุด
ห้องแล้วบ่ได้กินกันเนาะ
จักมึงเลย ถึงชุด
เวลามือหนึ่งก็บ่ได้กินบางเทื่อก็ช่องมือบ่ได้กินข้าวหั่นชวนลูกอดหั่น
อ๋อลูกบ่ให้บ่เด็กน้อย
เขาก็บ่ได้ให้ อยู่แล้วนั่นบ่มี
อยู่อยู่ไปเนาะ
อยู่ไปเฮาบ่มี
อยู่กับบ่มี อ๋อ
บางเทื่อน่ะมีเงินซื้อไหมทงหนึ่งช่องทงละกินกับลูกมัน
อืม
อืมๆๆ
อย่าลิ้น
อย่าลูกอย่าเฮ็ดมัน จะจำได้
อืม ใส่น้ำหลายๆก็พอกันสดกินน้ำกินในเนาะ
อืมใส่น้ำละลาย
อืม
แล้วข้าวสิบสอบมากุ้มได้จักเดือนเอ่ย
โอ้เดือนหนึ่งสองเดือนขึ้นมันได้ก็
ปีนี้ได้จักสอบแล้วค่ะ
ได้ชิบชอบ
ปีนี้ได้
ปั่นนี่ฮะก็ปั่นเมื่อกี้นี่ฮะ
อืม
หากันแล้วเดี๋ยวนี้
สิบสอบคนกินผัด
คนหลาย
เจ็ดคนบ่กินข้าวสิบสอบ แปดคน
รวมถึงแม่บ่
รวมหมดเลย
แม่
รวมหมดทุกคนนั่นแหละ
ครอบครัวเจ้า
เออแม่
แปดคน
อืม
อ๋อแปดคนข้าวสิบสอบ
แหม ชอบนั่งนี่ก็แป๊บเดียวแล้ว
สี่สอบข้าวสารเนี่ยมันได้จากมือบัดนี้
ชีชอบหนึ่งก็บ่ฮอดเดือนช้ำนางเอ้ย ชีข้าวชานนี่ช่องชอบนี่บ่ฮอดเดือนเลย
อืมอืม
ลูกลายเลย
แบบ ยามหนาวแบบนี้ก็ลูกเต้าบ่มีฮอดเสื้อผ้าใส่เนาะ
บ่มี
อันนี้เอื้อยขอถามแหน่เป็นหยังคืออยากเอาลูกหลายเอื้อย
บ่จักแล้วเฮาก็บ่จักไปชังเนาะเฮาก็เอาเฮาบ่จัก
บ่ได้คุมไว้บ่
บ่เฮาบ่จักยาน้องเอ้ย
ได้กินยาคุมบ่
บ่จักยา
เฮาบ่จักยาคุม
มาจากยาคุม
บ่เอื้อยนี่บ่เคยกินยาคุมบ่นี่
บ่เคยกินได้เห็นค่อยได้ลูกหลายนี่ค่อยบ่เคยกิน
ชักก็บ่ได้ชักบ่
ชักก็บ่ได้ชัก
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
อ๋อ
อ๋อเฉพาะจังลูกหลายเนาะ
เห็นเขาว่าเจ้าคือเอาลายเฮาบ่จักเขาว่า
แม่นแหละ
เฮาบ่จักยาคุมเฮาว่าจักเป็นอะไรเฮาก็บอกแบบซี้
แต่เกิดมาแล้วง่ายบ่เคยกินบ่นี่
บ่บ่เคยกินเลยเด้ บ่ตามต้องได้นี่เลย
บ่เคยกินเลย
บ่
ตั้งแต่เอากันมาแล้วก็บ่ได้เคยกินเลย
เอากัน บ่เคยกินจักเทื่อ
เอากันแล้วก็ได้ลูกเลยบ่
เอากันแล้วก็เอาลูกเลย
อ๋อพ่อกันอยู่ใช้กับผู้บัด
พ่อในบ้านเขาเองเรามาใช้
เรามาหา
อืม
อืมอืม
อืม
อืม
เราไปบนได้บนบ้านคอยได้เรามาหา
อ๋อ
แล้วก็เมื่อนำเพิ่นเลย
เจ้ากับเมื่อน้ำเพิ่นเลย
โดย
ได้แต่งได้หยังนะบัว
แต่งเรียบร้อยแล้วแต่งแล้ว
จักล้านค่าดองนะ
ห้าล้าน
ห้าล้านกีบนี้
ห้าล้านเก็บเท่านี้นะ
แต่งแต่หลายปีเต็มเลยเนาะ
อืมหลายปีแล้วลูกจึงไง บ้างบ้าง อืม
การกีบ
แล้วญาติพี่น้องทั้งเอื้อยมีจักคน
มีสาม
เพิ่นก็มี
เอื้อยหันอยู่กรุงเทพ
อืม
อายหันเอาผัวเอาเมียอยู่พ้น เมีย อยู่บ้านนกบัง อายคอยอยู่พ้น
โรงพยาบาลเครือเขากาดนี่บ่
พ้นทางนั้นเด้ทางดงเห็นพ้นเด้
มีโรงพยาบาลอีกพนักก็ได้
อืม
มีดงบังได้ทางนั้นเลย
อืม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 
ทางพลานพ้นละ
อืม
อยู่ดีลูกนั่งดีๆนั่งดี
นั่งดีๆครับ
นั่งดี อย่าหาเฮาเนาะหันอย่า อย่าพ้นบังพ้นบังกลางพ้น
อย่ามาพี่มาต้องบ่ดื้อ
เออ
ฉันว่าจะเอาเงินให้ซื้อขนมนี่
ดื้อ บอกงั้นชื่อขนมแล้วจะ
นั่งดีๆลูกนั่งดิไป
อ่า
หน่อยดื้อเด้
อ่า
ไปสิพากันดื้อ
ลูกหลายนะพี่น้องเนาะ
อืม
คือไอ้เพิ่นนี่เพิ่นบอกว่าบ่ได้กินยาคุมเพิ่นบ่จัก แต่ก็มีหลายคนนะที่บ่แอนเคยถามว่าเป็นหยังคือเอาลูกหลาย
เขาก็ถามอยู่แล้ว
ว่ากินยาคุมบ่ได้เพิ่นว่าอ้าว คือว่าจังซั่น
แบบว่า
บัดคนอื่นก็กินได้ เห็นหลายครอบครัวเลยเอ้ยที่ว่าตอบว่ากินยาคุมบ่ได้
อืม
คือทางเอื้อยเพิ่นนี่ตอบตรงๆเลยนะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กินยาคุม
เพิ่น เพิ่นบ่ได้กินแล้วเพิ่นก็บ่จักอีกก็บ่เคยชื่ออีก
อืมเพิ่นบ่จัก
บ่เคยชื่อบ่เคยไปช่างนางเลย
อ่า อ่า
อืม ได้ลูกที ปีละลูกบ่
ปีละลูก
ก็นั่งสิเอาต่ออีกบ่นี่ก็ได้
ยัง
บ่ละ
เฮ็ดได้ไดฉันบัด
เป็นได้ซะยาคุมก็บ่ได้กิน
ให้ บ่
นะ
บ่ได้อยู่นำกัน
บ่ได้นึง
บ่ให้เพิ่นนอนนำ
อืมเราไปจักดักเราไปจักนอนน้ำดัก
เรา
เราบ่จักนอน
เราเป็นบ้า
บ่จักนอนนำแล้วบ่ของมื้อนี่ฮะ
น้ำซ้ำ บ่ว่าดอก
เราเป็นบ้าแล้วเราบ่ฮู้จักหยังน้องเอ้ย
บ่จักนอนน้ำซ้ำ
เออ
อ่ะแล้ว
ไปตับเพลงแล้วหันไปหาไปหาแล้วไป
แล้ว เราไปนอนอยู่ไสฉัน
ก็นอนเฮือนเรานอนผู้เดียวแล้ว
อ๋อ ยันว่ามาเรา
อยู่ในเฮือน
อย่ามาเรา
หางนอนไผนอนมันเราไปจักหยัง
โอ้
อืมอืม
แบบว่าเราบ่จักหยังเลยไผเว้าหยัง
กินเห็นเนาะกินเห็นคนมาแบบนี้เราไปอยู่ใกล้ช้ำ
ปุ๊บ
ป๊อบ
ไผจะไอเออเออเพราะลาวบ่
พอ
โอ้
พ่อคอย
เออ
เราเป็นหยังพอจัก
พ่อเลี้ยง แล้วบ่เป็นยางลูกก็ ไปก็บ่ได้
อ้าวบ่เป็นหยังคือว่าลูกไปบ่ได้
ลูกลงก็บ่ได้ แล้วเป็นเปียเป็นลอยอยู่ในเฮือนหั่น
เออว่าจังซั่นคือนะว่าบ่เป็นหยัง
อืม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  อืม
อืม
แต่จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะทางเอื้อยเพิ่นเว้าแล้วก็ได้
อืม
อืม
แล้วก็เมื่อเลี้ยงพ่ออยู่นี่บ่มีไผอยู่นำพ่อ
ยังพออยู่นี้
มาแต่เฮือนพ่อแล้วมาอยู่พี่ข่อยหั่น
จักปีแล้วมานี่
หากะช่องปีนี้แล้ว
มาก็ยังมาอยู่นี่นี่ได้
โดย
อืมอืมอืม
อยู่ดิอยู่ดิ
แต่กี้ก็อยู่พุทธอยู่เฮือนผัว
ไปเออ
เฮือนผัวกับพออยู่พอกินบ่
อยู่บ้านบงลิงพุ่นละ ก็คือกันนั่นแล้ว
ทุกอย่างคือกัน
ทุกอย่างคือกันว่าพื้นเดี๋ยวนี้แล้ว
อืม
จึงเช็ดน้ำตาเขาจึงให้น้องเอ้ยบ่มีข้าวกิน
อืม
ไปหาไปขอให้ลูกกินนั่น
พอได้เลี้ยงลูกพ่อแม่บ่ได้กิน
พอได้เลี้ยงลูกชุ่มช่ำลูกใหญ่ว่าสิซะ
พ่อแม่บ่ได้กินก็ช่างมันให้ลูกกินก็พอเนาะ
อยู่น่ะคอยอยู่กับพวกเคยเฮือนไปเฮือนมันบ่ได้อยู่นำเขา
อ่าคือข้อยได้ยินอันไทบ้านว่าทางเอื้อยนี่หาคอเข้าเลี้ยงลูกเป็นใหญ่ไทบ้านยังยอมเพิ่นว่าอีหลีบ่เอื้อย
เออแม่น
แม่นบ่
แม่น
ไปขอฮอดใช้แต่ละมื้อเอื้อย
ไปบ้านใดเขาก็ไปหมดทั่วหมดน้องเอ้ย
อืม เพิ่นก็ให้บ่
ให้
ผู้ให้ผู้บ่ให้บ่
ได้มื้อละจักโลน่ะ
เออคิดว่าเฮามีหั่นเป็นชอบเพราะละเพิ่นให้ไปขอ ทั่วบ้านนั่นได้
เพิ่นให้หั้นได้
อ๋อ
เพิ่นให้หั่น
คนละ น้อยคนละน้อยเนาะเดือนละน้อย
เออคนละน้อยคนละน้อยคนละทงคนละทง
อืม
ในบ้านนี่ก็เคยขอบ่ในหมู่บ้านปะไหลนี่ก็ได้
เออเอื้อยน้องชี้ให้ เขาชงจานแล้วเขาชี้ให้มา
อ๋อเขาเห็นนะเขาสงสาร
อืม
อืม
เขาสีให้
ๆคันแต่ก่อนอยู่บ้านผัวหั้นไปขอเนาะ
ไปขอเขาทุกข์เลยได้น้องเอ้ยมันเฮาอยู่เว้าได้ทุกข์เลย
อืม
เฮาจึงเช็ดน้ำตาเองจึงให้ เขาก็จึงยอมเบิ่งลูกเคยหกคน หมดบ้าน
เลี้ยงก็ใหญ่เนาะ
เขายอมมาพี่เขาก็ว่าป้าเจ้าแกงลีเนาะเตี้ยเขาว่า
อืม
เลี้ยงลูกจึงใหญ่เขาว่า
ขออันข้าวให้ลูกกินแต่ลูกผู้กกบ่หรือลูกผู้ใดนี่นะ
หมดหมู่เขานี่แล้ว
ตั้งแต่ลูกผู้แรกๆเลย
ดอย
อา
เดี๋ยวนอนลูกลูกลูกนะ
ถือว่าเก่งอีหลีซะเนาะ
ดอย
ทั้งเอื้อยก็อดทนสู้มาขนาดเนาะ
อดเฮาอดได้ใจเฮาได้อดได้
อืมๆ
แต่ผัวบ่เคยไปขอไม่ได้เจ้าไป
ไปคอยมึงจะค่อยได้ไปไปกับลูกชาวคนนี้แหละ
ไปกับลูกบ่หรือว่าไป อ๋อ
ผัวหั้นบ่ได้ช่วยหยังเลย
นั่งได้ลงนะ บ่ได้ชอยหยังเลยพัวหั่น
อันนี้บ่แอนขอถามแหน่เด้อทางเอื้อยก็เคยเบื่อเพิ่นบ่เอ่ย
เบื่อคือกัน เบื่อคือกันเอื้อยก็เบื่อคือกัน
แต่ว่า
คอยเว้านี่เว้าคู่มือน้อง
จำเป็นนะบ่
เขาว่าเจ้าอยากไปใช่ก็ไปนะ มันว่าเขาอยู่นี่หั่นยังเขาก็อยู่นี่ลูกเขาอยู่นี่
อืมๆ
มันว่าเฮ็ดอะไร
อาจจะเห็นแล้วมันจำเป็นแล้วเนาะเอื้อยมันเกิดขึ้นแล้วเนาะ
มันจำเป็นแล้วมันก็ใช่แล้วก็อยู่นำกันน้องเอ้ย
อืม แม่นแล้วก็อดทนสู้ต่อไปนี่แหละ
อดเอาเฮ็ดอะไร
อย่างน้อยก็มีลูกมีเต้ากับเพิ่นแหละ
บังบังกลางพุ่น
ถ้าคิดจังใด
บังกลางพุ่น
คันว่าบ่มีลูกมีเต้าก็ยังมีทางเลือกเนาะเอ้ย
นั่งดีๆ
อันนี้เพิ่นมีลูกมีเต้าแหละก็เลย
แม่น
ยากไปแล้วว่าง่ายก็ได้
ใครบ่อยากไผค่อยนอนค่อยจึงให้เพรียวนางเอ้ยความทุกข์ค่อยหั่น เช่นน้องก็มึงแต่เขาให้หมดไปคอเขาหักคอไปจังแล้วก็ให้เช่นเชื่อแพ้ลูกน้องเชื่อ
อ๋อ มีแต่เขาให้หมด
อีกช้ำได้ค่อยหั่น
เสื้อผ้าหน้าแพรแม้แต่
อยู่ดีลูกอยู่ดี
บ่มีของตัวเองจักอย่าง
บ่อยมาแม่
บ่มี มาเฮ็ดกินกับน้ำข้าว คู่หาบก็เขาให้
อ๋อ
บ่มีเลยได้นี่เด้
โดย
และน้ำในไผพื้นใช่ไหมเอ่ย
พุ่นไปตักอยู่พุ่นละ
ลูกมาใจ
น้ำมาได้
ตักน้ำช้างพุ่น
จากน้ำสร้าง
ให้เต็งบอกมา
ตักน้ำช้าง
ตีเตียน
อ๋อ
ทั้งน้ำสร้างมาใส่และไผด้วยค่ะ
บ่อยไม่
ไผ่ก็เฮาบ่มี
ต่อขอต่อนำเขาบ่
ไม่คิกบ่อย
คอตาน้ำเขาเฮาบ่มี
แม่
นำเอื้อน้อง
คิกบ่อย
น้ำเอ้ยน้อง
แม่
อ๋อ
อืม
คิกบ่อย
เออยามันอย่าเฮ็ดหยังมันยามัน
ทั้งเอ้ยทั้งน้องเพิ่นก็ดีนำอยู่เนาะ
ดีกัน
อ่าๆ
เขาก็บัง
ๆคือว่าแล้วเบิ่งก็ซ้ำเบิ่งกันแหล้วเนาะครอบครัวไผครอบครัวมัน
เออบังก็ซ้ำบังแล้วเฮามีครอบมีครัวแล้ว
คันว่าบ่มีครอบมีครัวก็ ยังว่าอีกอย่างหนึ่งเนาะอันนี้เพิ่นว่า มีครอบมีครัวแล้ว
นั่งดีลูกนั่งดีนั่งดี บักลายนี่ก็นั่งดีแล้ว ดื้อนะจะน่ะพ่นมาให้กินขนมมัน
เมื่อเบิ่งเอาเงินให้น้องซื้อขนมก็มีเงินอยู่บ่บ่เอ็นก็ได้
น้องผมไปซื้อขนมเนาะ
ยืมนำบ่จ้อยนี่แหละผู้ เงินข่อยบ่หลายปานใดผู้มีแต่ผู้
อ่าโธ่
ใบเจ้าผู้
ให้ค่อยแน่
ผู้
ให้ค่อยแน่
ผู้ ฮอดบ่สามพันนี่
ให้ค่อยแน่
เบิ่งเจ้าเบิ่ง
แล้วเอาในโทรศัพท์
<laughs> เบิ่งบ่แม่นก็บ่มีดอกเนาะแต่ก็ยังให้น้องมาซื้อขนม
แม่น ให้เพิ่นได้ซื้อขนมเนาะพี่น้อง
หกแปดสิบสิบสอง สิบสามโอ้ยบ่ฮอดสามพันซ้ำ สิบสี่ โอ้นับเงินได้ได้บัดนี้ โอ้
เดี๋ยวเงินนะ
อ่าโต ให้น้องมาซื้อขนมกับตัวเองก็บ่มีคือกันแต่ก็ อ่าพอได้ใช้อยู่เนาะ
ก็ได้ให้เพิ่นซื้อขนมข้าวต้มเนาะซื้อพริกเกลือแป้งนัว
อืม
คุมื้อนี่ตัวพริกเกลือแป้งนัวนี่หาเงินมาที่ซื้อ
ไปหาเกี่ยวเขา
อ๋อเกี่ยวข้าวรับจ้าง
รับจ้างเขาละจ้ะ
ไปกับลูกนี่แหละเนาะ
ไปกับลูกนี่
เขาจ้างมื้อหนึ่งเท่าไหร่
อ่าหลายเลยบ่จ้อย
มือละแสนแสนเช้า
มื้อละแสนเช้า
<laughs> หลายเลยเบิ่งผู้ <laughs> หลายเด้ออันนี้ อ่าน้องล่ะ
จับมัน
เห็นได้ได้แล้วนั่น
อ่า ทุชาเป็นบ่ทุชาด้วยซะ
โทษจ้าน่ะโทษไปใช่เหรอโทษโทษ
ทุชาด้วยนะ
สี่
โทษเออ
อ่าแบบนี้ไหม
เอ อ เจ้าตัวบ่ดื้อเด้อบัดนี้เด้อ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เมียนเมียนมาเมียนเมียนมานี่นี่
บ่ดื้อบ่ดื้อ
อืม
นี่อืม
อืม
ให้เขาแน่
อืม ให้ก็บ่ได้จึงให้
<laughs> พอได้ซื้อขนม
แม่น
บ่มีคือกันบ่เอ็นก็ได้แต่ก็อยากให้ พอได้อยู่พอได้กินพอได้ใช้เอาง่ายๆก็ได้
นั่งได้เด้ลูกบ่ได้นั่งได้
ก็มีอยู่ได้ เอฟ ซี หลายๆคนก็ยังคอมเมนต์เข้ามาว่าการไปถ่ายคลิปนี่เป็นหยังคือบ่มีหยังไปต้อนเพิ่นก็คือเนาะพี่น้องทางบ่แอนนี่ก็สิอธิบายเล็กๆน้อยๆก็คือทางบ่แอนนี่ก็เป็นกลางเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่า
อืม
แม่น
ถ่ายแล้วมีคนอยากช่วยเพิ่นบ่แอนก็ จะกลับมาซื้อของซื้ออันนั้นมาช่วยเพิ่นโดยเฉพาะแต่เฮาเองก็สิบ่รอดแหละน้ำมันไปแต่ละมื้อนี่
แม่น
ก็แบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้เข้าใจกันนั่นแหละ บางคนว่าโอ้ยไปถ่ายบ่มีหยังไปต้อนอ่ะให้เลิกถ่ายซะเพิ่นว่า จักคิดว่าจังไดเนาะพี่น้องเพิ่นก็ล้วนแต่มีความคิดแตกต่างกันอันนี้ก็
แม่น ความคิดแต่ละคนมันแตกต่าง
เอ้อ ก็เรื่องราวก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องคือทางเอื้อยเพิ่นก็มีลูกอยู่หกคนเนาะ
ลูกน้องละบัง
บ่มีเฮือนบ่มีซาน
ชื่อแนวใดนะเจ้านะ
ฮะ
สุเตี้ยเนาะ
ชื่อเตี้ย
บ่มีเฮือนบ่มีซาน อาศัยอยู่เฮือนน้าบ่าว อาศัยอยู่เฮือนหมู่ว่าง่ายก็ได้
แม่นอาศัยของหมู่
อืมๆ อาศัยของหมู่
มันยังก็ใช้ของโมมัด
มีหยังทุกอย่างอาศัยหมู่เบิด เห็นแล้วก็จะคิดว่าจังไดเนาะพี่น้อง ก็โอเคนะเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อถ้าว่ามีโอกาสมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละส
โดยิ
มาแวะอีกเด้อเด้อ
โดย
สบายด
สี วัสดี